กระทรวงชุมชนชาติพันธุ์และสำนักงานจัดการเหตุฉุกเฉินแห่งชาติ ได้ร่วมมือกันสร้างวิดีโอชุดนี้ เพื่อให้ชุมชนของเราทราบว่าต้องทำอะไร เพื่อเป็นการเตรียมพร้อมกรณีภัยพิบัติและเหตุฉุกเฉิน และจะรับมือกับสถานการณ์นั้นๆอย่างไรเมื่อเกิดขึ้น เหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลา ซึ่งรวมถึงแผ่นดินไหว น้ำท่วม พายุ สึนามิ เพลิงไหม้ และปรากฏการณ์ภูเขาไฟ เมื่อมีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้น หน่วยป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนและบริการฉุกเฉิน จะยุ่งอยู่กับการช่วยเหลือผู้ที่ต้องการรับความช่วยเหลือที่สุดก่อน ดังนั้นจึงเป็นสิ่งสำคัญที่คุณต้องมีแผนดูแลตัวเองและครอบครัว วิดีโอนี้จะอธิบายถึงสิ่งที่จำเป็นในกรณีฉุกเฉิน คุณอาจติดอยู่ที่บ้านโดยไม่มีไฟฟ้า น้ำ หรืออาหาร เป็นเวลาหลายวัน หรือคุณอาจกลับบ้านไม่ได้ ดังนั้นโปรดเตรียมสิ่งที่จำเป็นให้พร้อม เพื่อให้อยู่รอดณสถานที่ที่คุณใช้เวลามาก เช่น ในที่ทำงานหรือที่โรงเรียน คุณควรมีอาหารที่ไม่ต้องปรุง วางแผนกินอาหารในตู้เย็นและอาหารแช่แข็งก่อน เพราะจะเป็นเวลาที่ปลอดภัยที่สุด และหากเป็นไปได้แบ่งปันสิ่งของกับเพื่อนบ้าน คุณอาจต้องร่วมมือกันเพื่อให้ผ่านพ้นสถานการณ์ หากคุณต้องการรับอาหารพิเศษดูให้แน่ใจว่าคุณมีอาหารเพียงพอ ติดบ้านเป็นเวลา สาม วัน หากคุณต้องทำการอพยพ ในที่พักฉุกเฉินอาจไม่มีอาหารที่คุณต้องการ ดังนั้นโปรดเตรียมพกอาหารไปด้วย คุณจะต้องมีน้ำดื่มอย่างน้อย เก้า ลิตรต่อคน ซึ่งเพียงพอสำหรับอย่างน้อย สาม วันหรือมากกว่านั้น และเพียงพอสำหรับใช้ดื่มและสุขอนามัยขั้นพื้นฐาน คุณจะต้องมีไฟฉายพร้อมถ่านสำรองด้วย รวมทั้งวิทยุพลังงานแสงอาทิตย์ หรือวิทยุใส่ถ่าน ยาสำรอง ชุดปฐมพยาบาล เสื้อผ้าอุ่นๆ และอาหารสำหรับสัตว์เลี้ยงของคุณ ตรวจให้แน่ใจว่าคุณมีถุงมือใส่ทำงาน มาสก์ พี ทู หรือ เอ็น เก้าสิบห้า ในขนาดที่พอดี กระดาษชำระและถังพลาสติกขนาดใหญ่เพื่อเป็นห้องน้ำฉุกเฉิน คุณไม่จำเป็นต้องเก็บทุกอย่างไว้ในที่เดียว แต่ต้องหาให้พบในที่มืด ฉะนั้นดูให้แน่ใจว่าจะหาเจอและเข้าถึงได้ง่าย นอกจากสิ่งที่จำเป็นเหล่านี้แล้ว อย่าลืมว่าต้องมีกระเป๋าฉุกเฉิน ในที่ที่คุณใช้เวลามากที่สุด เช่น ที่บ้าน รถยนต์ หรือที่ทำงานอีกด้วย กระเป๋าฉุกเฉินควรเป็นกระเป๋าขนาดเล็กที่มีสิ่งของที่จำเป็น ในกระเป๋าฉุกเฉินคุณควรมีรองเท้าใช้เดิน เสื้อผ้าอุ่นๆ เสื้อกันฝน หมวก น้ำ และอาหารว่าง อย่าลืมเตรียมกระเป๋าสำหรับทารกและสัตว์เลี้ยงด้วย กระเป๋าฉุกเฉินของคุณควรมีเจลล้างมือ ที่ชาร์จมือถือแบบพกพา เงินสด และสำเนาเอกสารที่สำคัญ พร้อมสำเนาบัตรประชาชนพร้อมรูปถ่าย กระเป๋าฉุกเฉินของคุณยังต้องมียาที่คุณอาจต้องใช้ และชุดปฐมพยาบาล หน้ากาก หรือผ้าปิดหน้า และไฟฉายและวิทยุพร้อมถ่านสำรอง หากคุณต้องขับรถในสภาวะอากาศที่รุนแรง คุณอาจต้องเตรียมชุดแปลงและพลั่ว โซ่พันล้อ ที่ขูดกระจกหน้ารถ และเสื้อผ้าอุ่นๆ ไว้ในรถของคุณ เพื่อดูข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเตรียมพร้อมและรับมือกับเหตุฉุกเฉิน ให้ไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เก็ตเรดี้ ดอท จี โอ วี ที ดอท เอ็น แซด อย่าลืมว่าหากคุณจำเป็นต้องติดต่อบริการของรัฐในกรณีฉุกเฉิน และต้องการความช่วยเหลือด้านภาษา คุณสามารถขอบริการล่ามแปลได้